สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับ Creamy อีกแล้วนะคะ วันนี้ครีมจะมีสูตรลับสูตรเด็ดในการดูแลผิว หน้า ดูแลผิว แล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะ สูตรลับของเราง่ายมากๆค่ะ ใครมีแตงกวา ใครมีข้าวสวย ใครมีโยเกิร์ตในตู้ ยกมาเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาทำสูตรมาร์คหน้าสูตรเด็ดนะคะ ชะลอวัยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นนะคะ เพื่อนๆ ทำให้ผิวพรรณเราดูเปล่งปลั่งนะคะ เพื่อนๆ สำหรับสูตรนี้นะคะทำง่ายมากๆเลย ก่อนที่เราจะไปดูส่วนผสมและวิธีการทำ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และก็เป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อไปค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำเลยค่ะ ไปเลยเพื่อนๆ อันนี้คือแตงกวาที่เราบดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เราจะใช้ข้าววันนี้นะคะ เราจะใช้ข้าวประมาณ 1 ช้อน โต๊ะนะคะ หรือถ้าใครจะทำ2คนก็อาจจะทำสักประมาณ2ช้อนโต๊ะได้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาบดข้าวกันเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาบดข้าวก่อนนะคะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ วัตถุดิบของเรามี3อย่างนะคะ มีโยเกิร์ตนะคะ รสธรรมชาตินะคะ มีแตงกวาที่เราปั่นเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีข้าวที่เราบดเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อสักครู่ เดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นตัว มะเขือเทศด้วย แล้วก็น้ำด้วยนะคะ เราจะใส่ทั้ง2อย่างเลยนะคะเพื่อนๆ มะเขือ แตงกวานี้นะคะ เราจะใส่ทั้งเนื้อแล้วก็ทั้งน้ำด้วยนะคะเพื่อนๆ เราจะใส่ประมาณ 2 ช้อนชานะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลย ข้าวของเราที่เราบดเมื่อกี้นะคะ 2 ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ เราจะทำเผื่อ ทำ2ครั้งนะคะ หรือว่า2คนก็ได้นะคะเพื่อนๆ เนื้อโยเกิร์ตนี่เราจะใส่ประมาณ 1 ช้อนชาเหมือนกันนะคะ คนส่วนผสมทั้งสองอย่างให้เข้ากันนะคะ ทำมาร์กหน้าจ้า คือแบบว่า โอเคค่ะ มาร์คของเราก็พร้อมแล้วนะคะเพื่อนๆ เราสามารถได้เลยค่ะ ล้างหน้าทำความสะอาดแล้วก็มาร์คหน้าได้เลยนะคะ พร้อมค่ะ เดี๋ยวเราไปทำการเพื่อน อันนี้คือมาร์คที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ มาร์คที่เราทำเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ คือมีความเข้มข้น มีความหอมแตงกวามากค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็หอมกลิ่นโยเกิร์ต หอมกลิ่นข้าวค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการมาร์กเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ สูตรนี้เพื่อนๆสามารถทำบ่อยได้นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวคิมจะขออนุญาตใช้มือนะคะ อยากให้เพื่อนๆดูนี่ค่ะ คือมีความแบบ เข้มข้นจริงๆค่ะ ดูสิคะ เดี๋ยวเราทำการมาร์กเลยนะคะ สูตรนี้เพื่อนๆสามารถทำบ่อยได้นะคะ บ่อยแค่ไหนก็ได้นะคะ ตามที่เพื่อนๆต้องการเลย วันเว้นวันก็ยังได้นะคะ เพื่อนๆ ยิ่งถ้าใครที่แบบว่าไปโดนแดดมา ร้อนๆอย่างนี้ทุกวันอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ มาร์กเลยค่ะ ก่อนนอนเลยนะคะ ตัวนี้จะช่วย ลดอาการแสบร้อนจากการโดนแดดได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็สามารถทำใต้ตาได้ด้วยนะคะ หั่นแตงกวาเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ลดอาการบวมน้ำนะคะ ลดอาการแสบร้อน จากการโดนแดดแสงแดดแรงๆ แสงแดดจัดๆได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ คือแบบว่า หอมมากค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ คือมาร์คมีความเข้มข้นแบบ เข้มข้นมากค่ะ ผมก็จะเน้นตรง แก้มส้มนะคะ หรือไม่ก็ ตรงโหนกแก้มนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่า ตรงบริเวณนี้คือจุดที่เราแบบโดนแดดเต็มๆเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เราโดนแดดมาก แล้วก็จะเป็นบริเวณที่เราจะเกิดปัญหาพวกฝ้ากระจุดด่างดำเยอะมากค่ะเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ตรงคอด้วยนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้ถ้าเพื่อนๆทำเสร็จนะคะ เก็บได้นานนะคะเพื่อนๆ แต่ต้องเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ จะสามารถ เก็บได้นาน 2 ถึง 2 สัปดาห์ขึ้นไปเลยนะคะเพื่อนๆ 2 สัปดาห์หรือเป็นเดือนได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆแบบว่า ไม่ได้แบบว่าทำบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำแล้วก็ใส่กระปุกไว้ได้เลยนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามารอนะคะ มาทิ้งไว้ 15-20 นาทีนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เพื่อนๆ หลังจากที่ครีมล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยค่ะ เพื่อนๆ ดูสิคะ มีความเงา มีความสะท้อนแสงแบบตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ แบบ สะท้อนแสงไปมา รู้สึกว่าเงา สว่างไปทั้งหน้าเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ทำเสร็จแล้วแบบผิวนุ่มชุ่มชื่นจริงๆค่ะเพื่อนๆนะคะ สูตรนี้แบบว่า อยากแนะนำเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆคือแบบดีจริงๆค่ะสำหรับใครที่แบบว่า ยิ่งตอนนี้แดดแบบร้อนร้อนมากค่ะเพื่อนๆสูตรนี้เหมาะแน่นอนค่ะ ช่วยในเรื่องของชะลอวัยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยนะคะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของจุดด่างดำด้วยค่ะเพื่อนๆนะคะ ลดอายุผิวค่ะเพื่อนๆนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนอยากเสนอหรือว่าแนะนำ สาระดีๆ หรือเคล็ดลับดีๆ ในการดูแลผิวหน้าดูแลผิว ดูแลสุขภาพ ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้คิมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆค่ะ ว่าคิมจะมีสาระดีๆเคล็ดลับดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆเป็นอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราติดตามคลิปต่อไปนะคะ เพื่อนๆค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ